ใบหน้าสวยเก๋ดูอินเตอร์ แต่ที่จริงเป็นไทยแท้เต็มร้อย มาพร้อมผิวสีเข้มเป็นเอกลักษณ์ ส่งให้กุ้งกุสุมาชาวดอน เป็นตัวเก่งในกลุ่มแฟนคลับนางงามบนโลกโซเชียล ในรอบประกาศผล สี่สิบ คนสุดท้าย เวทีประกวด Miss Universe Thailand ปีนี้ หลายคนจับตา เพราะสาววัย ยี่สิบ ปี เป็นคนไทยไม่กี่คนที่ได้เซ็นสัญญากับเอเจนซี่นางแบบระดับโลกที่นิวยอร์ก ได้ได้รับการจัดอันดับให้เป็นนางแบบที่น่าจับตาจากเว็บไซต์ models dot com อาศัยช่วงพักเบรกจากฤดูกาลแฟชั่นวีคบินกลับไทย และฟิตหุ่นเตรียมความพร้อมอยู่ครึ่งปีก่อนลงประกวด การเปลี่ยนเส้นทางจากนางแบบสู่นางงามครั้งนี้ยังเป็นการพิสูจน์ตัวเอง หวังเปลี่ยนทัศนคติเรื่องความงามที่ผู้คนมีต่อผู้หญิงผิวเข้ม ขอแค่ภูมิใจในตัวของตัวเองก็สวยได้ค่ะ
มันตอนเด็กๆแบบทำไมทุกคนที่ชนะแบบมีผิวขาวหมดเลยสัดส่วนโค้งเว้าแล้วเราแบบผิวสีเราจะเป็นได้เหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็เก็บความคิดนั้นมาจนเราเป็นนางแบบจนแบบเราเริ่มดูใหม่ว่าแบบมีพี่เมย่ามีพี่แนทอะไรอย่างเงี้ยความคิดนั้นหนูเริ่มกลับมาว่าหนูแบบเฮ้ยหนูก็อยากประสบความสำเร็จ
จะดูว่าใครมาแรงในแต่ละปีนะคะ ก็ดูได้จากการให้สัมภาษณ์เดี่ยวกับสื่อมวลชนค่ะ อย่างเพิ่งประกาศรอบ สี่สิบ คนสุดท้ายไปนะคะ น้องกุ้งกุสุมาก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดที่สื่อหลายคนต่างให้ความสนใจ ทั้งด้วยเรื่องของหน้าที่การงานการเป็นนางแบบอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ รวมถึงกระแสในโซเชียลมีเดียที่กำลังมาแรงในตอนนี้ค่ะ
กำลังใจดีจากโลกโซเชียล มีแฟนคลับสร้างเพจเชียร์ใน Facebook และตามมาไลฟ์สดถึงงานประกาศผล แต่ยังไม่ทันที่การแข่งขันจะเริ่มจริง ก็กลับเกิดสงครามนางงามขึ้นซะแล้ว หลังมีคนแอบอ้าง ปล่อยภาพการถ่ายแบบโชว์เรือนร่างของกุ้งกุสุมา สร้างความเข้าใจผิดบนโลกออนไลน์ ซึ่งภาพทั้งหมดล้วนเป็นเซตถ่ายแบบเพื่อการทำงาน และมีบางภาพไม่ใช่นางแบบสาวตัวจริง ทำให้ต้องดำเนินคดีทางกฎหมาย ยิ่งคนจับตามากกระแสบนโลกออนไลน์ยิ่งแรงตามมาเป็นเท่าตัว นางงามยุคโซเชียลจึงต้อง strong ใช้จิตใจเข้มแข็งเข้าสู้
จริงๆมีคนแนะนำแบบเอ้ยไม่ต้องไปอ่านดราม่าให้เรามาเครียดเปล่าไม่ต้องแบบไม่ต้องรับสื่ออะไรเลยแต่บางทีเราก็ต้องรับดูอะค่ะเพื่อที่เราจะมาอุดรอยรั่วว่าสิ่งที่เราทำไปมันถูกหรือเปล่ามันผิดหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้มาแก้ปัญหาได้ไม่ใช่แบบปล่อยให้คนเข้าใจผิดอยู่อย่างนั้นนะคะ
ก็กระแสในโซเชียลจะจะแรงมากสำหรับทุกๆเรื่อง สิ่งที่สำคัญคือแนทรู้สึกว่าตัวเองจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง มันหมายถึงว่าเราต้องมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง แน่นอนว่าคนอื่นที่เขาไม่ได้รู้จักเราเป็นการส่วนตัว หรือว่าเขาไม่ได้รู้จักเราดีพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าให้เขามาตัดสินเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ
ความสำเร็จของนางแบบบนเวทีนางงามช่วง สอง ปีมานี้ อย่างนางแบบสาวแนท อานิพรเฉลิมบุรณวงศ์ที่สร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายเวที Miss Universe ในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี จุดประกายให้มีนางแบบไม่น้อยตบเท้าหาประสบการณ์จากเวทีนางงามมากขึ้น ซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้ประกวดค่ะ ว่าจะดึงศักยภาพออกมาได้มากน้อยเพียงใด และต้องทำการบ้านมาดีพอรู้จักวางตัวให้เหมาะ เพื่อตอบโจทย์เวทีเฟ้นหาสาวงามตัวแทนประเทศ เวนิกาวิชัยวัฒนา ThaiPBS รายงาน